ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปสู่วัดถ้ำผาแด่นนะครับ โดยข้างหลังเรานะครับจะเป็นรถสองแถวที่ทางวัดนะครับจะเตรียมไว้ให้ อ่าพร้อมแล้วไปกันเลย เราใช้เวลาขึ้นไปนะครับประมาณห้านาที จากจุดเริ่มต้นนะครับซึ่งระยะทางตรงนี้เป็นระยะทางที่ขึ้นจากภูเขานะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมขณะนี้เราอยู่กันที่ทางเข้าวัดถ้ำผาแด่นนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับซันจะพาทุกคนนะครับมาเยี่ยมชมนะครับ ธรรมชาติและ unseen ของจังหวัดสกลนครนะครับ ที่ใครมาจังหวัดสกลนครห้ามพลาดนั่นก็คือวัดถ้ำผาแด่นนะครับ ซึ่งวัดถ้ำผาแด่นเนี่ยห่างจากตัวอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ ประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ และสถานที่ตรงนี้นะครับก็ถึงทางขึ้นมาแล้วหลังจากที่เรานั่งรถมาจากโซนด้านล่างนะครับ เดี๋ยวข้างใน จะสวยงามอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ พร้อมๆกัน ขณะนี้นะครับเรากำลังจะไปที่จุดแรกนะครับ ที่ห้ามพลาดนั่นก็คือพระพุทธชัยราชานะครับ เราจะไปทำการกราบสักการะนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่อันซีนนะครับของวัดนี้นะครับ อ่าบรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยสำหรับวัดถ้ำผาแด่นนะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีคนนะครับที่เป็นนักท่องเที่ยว มาแวะมากราบสักการะแล้วก็มาชมความงามของสถานที่แห่งนี้นะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ เข้าวัดแล้วเราก็รู้สึกว่าใจร่มเย็นนะครับ ด้วยทิวทัศน์ด้วยบรรยากาศต่างๆของที่นี่สวยสดงดงามจริงๆนะครับ มีเสียงน้ำตก มีธรรมชาติด้วยนะครับ นี่นะครับ ความสวยงาม ระหว่างข้างทางนะครับ ก็ให้เราทำบุญนะครับ โดยการที่เขาก็จะให้ตัวแถบสีมา ก็มาติดๆเรียงๆกันนะครับ สามารถถ่ายรูปได้ ส่วนใหญ่แล้วภายในวัดนะครับ จะเป็นศิลปะที่ แกะหิน <laughs> แกะสลักหินด้วยนะครับ ตอนนี้เรามาถึงสถานที่แรกแล้วนะครับ นั่นก็คือจุดอันซีนพระพุทธชัยราชาครับ อ่า สวยงามมากๆเลยนะครับ พระพุทธราพระพุทธชัยราชา บรรยากาศรอบๆนะครับ ก็มีการโยนเหรียญนะครับ
ขายโลกขายไฟเอาร่ำรวยไปร่ำรวย
และเป็นการจำลอง รอยพระพุทธบาทด้วยนะครับ สำหรับจุดๆนี้
เอาร่ำรวยนะคะโอ้
ก็ มีประชาชนนักท่องเที่ยวนะครับ
ย
ให้ความสนใจมากๆ เข้ามา ร่วมทำบุญนะครับ กันที่จุดๆนี้
โอ้
สำหรับพระพุทธชัยราชานะครับ เป็นพระพุทธรูปปางนาคปกที่มีลำตัวแบบพญานาคนะครับ สีทอง ลำตัวทอดยาวนะครับ ส่วนหางของพญานาคนะครับ ยาวลงไปถึงภาพแกะสลักหินที่อยู่ทางด้านล่างนะครับผม ทางเดินมีการจัดทำเป็นซุ้มประตูไม้นะครับ มีใบเฟิร์น แล้วก็ต้นไม้อื่นๆนะครับ ที่ให้ความร่มเย็นแล้วก็มีความสวยงามมากๆนะครับ ให้เดินผ่านลอดเหมือนผ่านอุโมงค์นะครับ เดินมาจนสุดทางก็จะพบกับน้ำตก ซึ่งถ้าเราอยู่จุดๆนี้เนี่ยเราจะได้ยินเสียงของธรรมชาติแล้วก็น้ำตกที่สวยงามนะครับ
จันจัน
ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงพระพุทธชัยราชาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งข้างหลังซันนะครับก็คือ องค์พระพุทธชัยราชานะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปนาคปกสีทองนะครับ ที่มีลำตัวทอดยาวไปถึง ภาพแกะสลักด้านหลังด้านล่างนะครับ และ ภาย บริเวณนี้นะครับก็จะมีอุโมงค์ต้นไม้นะครับ ที่มีต้นใบเฟิร์นทอดยาวไปจนถึงส่วนของน้ำตกนะครับ จะเห็นได้ว่ามีเสียงของธรรมชาติแล้วก็เสียงของน้ำตก บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ย ร่มรื่นแล้วก็ไม่ร้อนมากนะครับ เข้าเข้าวัดแล้วใจแล้วก็จะเย็นสบายครับผม อ่า ผ่านมาแล้วนะครับสำหรับจุดแรก ตอนนี้นะครับเราก็จะพาไปกราบสักการะกันที่ศาลาร่วมบุญนะครับ นี่นะครับก็เป็นครั้งแรกของซันเหมือนกันที่จะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปกราบสักการะศาลาร่วมบุญนะครับ ซึ่ง มีความสวยงามในเรื่องของธรรมชาติและ ไม้แกะสลักต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะสังเกตได้ว่าเป็นไม้ทั้งต้นเลยนะครับ อ่าถอดรองเท้าก่อนขึ้นด้วยนะครับ โอ้ รู้สึกร่มเย็นมากๆเลยสำหรับบริเวณตรงนี้นะครับ ใครที่เข้ามากราบสักการะก็สามารถ ขอพรได้นะครับ โดยการเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับพันรอบแก้วแล้วก็ติดสกอตเทปไว้นะครับ ก็จะมีเทียนนะครับ
ผมจะแก่จ้ะ สี่
เชิญร่วมทำบุญเพื่อเสริม
แปดสิบบาทยอดตู้เลยจ้ะ
ดวงชะตานะครับเพียงชุดเทียนแก้วละยี่สิบบาทเท่านั้นครับ
เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะคะ ลงในกระดาษแล้วกระดาษพันรอบแก้วด้านนอกนะคะ ติดสกอตเทปไม่อยู่แล้วเดินกลับมาตรงนี้จ้ะ
และด้านหน้าของคุณผู้ชมนะครับก็คือพระพุทธรูปนะครับ อืม เมื่อใครนะครับที่ เขียนชื่อใส่เทียนเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะทำการจุดแล้วก็เอามาประดิษฐ์มาตั้งไว้เพื่อบูชาขอพรกันนะครับ อ่า มีคาถาบูชาดวงชะตานะครับ คาถาพิชัยสงครามด้วยนะครับ วัดถ้ำผาแด่น อาสนะสงฆ์ด้วยนะครับ เป็นวัดที่มีความสวยงามและอย่างตัวธรรมชาติจริงๆนะครับผม ด้านบนก็สวยมากเลยคุณผู้ชม ว้าว และตอนนี้นะครับเรากำลังจะพาคุณผู้ชมนะครับไปจุดต่อไปนั่นก็คือร้านกาแฟนะครับ ซึ่งเป็นอีกอันซีนหนึ่งที่เป็นจุดพีคของวัดถ้ำผาแด่นด้วยนะครับ มีธรรมชาติที่สวยงามและมองเห็น top eye view ของที่นี่ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลย เราจะเดินผ่าน ลานคนบุญนะครับ ซึ่งเราจะสามารถมองเห็นมุมสูงของ รูปแกะสลักหินทรายนะครับ จุดที่ผ่านมาของเรานั่นเองและก็จะได้ยินเสียงน้ำตกที่ ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ามองเห็น รูปแกะสลักหินทรายนะครับ ชมธรรมชาติของวัดถ้ำผาแด่นนะครับผม สวนป่าผาแด่น ทานธรรมนะครับ มีน้ำอ้อยคั้นสดด้วยคุณผู้ชม แก้วละ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ เป็นน้ำอ้อยคั้นออร์แกนิก สวัสดีครับคุณผู้ชมและตรงหน้าของซันตอนนี้นะครับ ก็คือผาแด่นคอฟฟี่นะครับ คุณผู้ชมที่มาเที่ยววัดถ้ำผาแด่น เดินเหนื่อยแล้วนะครับ มาชมธรรมชาติที่สวยงามแล้วก็อย่าลืมนะครับ มาอุดหนุนผาแด่นคอฟฟี่นะครับ เพื่อร่วมทำบุญให้กับทางวัดด้วยนะครับ นี่ผาแด่นคอฟฟี่ เราออเดอร์ไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย และนี่นะครับก็เป็นเมนูของผาแด่นคอฟฟี่นะครับ เป็นเมนูทั่วไปเลยในราคาน่ารักนะครับ เมนูปั่นบวกเพิ่มอีกสิบบาททุกเมนูนะครับ หรือว่าใครต้องการน้ำดื่มก็สามารถมาติดต่อที่จุดบริการจุดนี้ได้นะครับ เพียงขวดละสิบบาทเท่านั้นสำหรับน้ำเปล่านะครับ อ่าร่วมทำบุญกับทางวัดด้วยนะครับ และธรรมชาติก็สวยงามมากๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลากำลังดีเลยนะครับ แดดไม่ร้อนแล้วก็มีลมพัดเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับ ภายในวัดก็จะมีจุดชมวิวที่สวยงามนะครับ สามารถถ่ายรูปเซลฟี่กันได้แบบร้อยรูปพันรูปเลยนะครับสำหรับจุดนี้อ่าเดี๋ยวเราจะไปเอาน้ำของเราที่สั่งไว้นะครับ
เอาสแกนจ่ายนะอ๋อมีเหรอคะ
นี่นะครับ น้ำของเราได้แล้ว ชาไทยชื่นใจเย็นๆเลยนะครับ อืมอ่าชมวิวสวยๆ แล้วก็จิบชาไทยอยู่ที่วัดถ้ำผาแด่นนะครับ วันนี้คอนเทนต์ของเราสวยงามมากๆเลย สดชื่นมากๆเลยคุณผู้ชมข้างหน้านะครับ ก็เป็นวิวมุมสูงนะครับ จากข้างบนวัดถ้ำผาแด่นนะครับ ซึ่งมีความสวยงามมากๆ สวัสดี สวัสดีกล้องหน่อย สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องๆก็มาท่องเที่ยววัดถ้ำผาแด่นนะครับ สวยไหมสวยไหม
อะไรครับ
สวยครับ
พี่มาถ่ายคลิปเหรอ
ใช่แล้ว พี่เป็นยูทูบเบอร์ครับ
อ่ะเจอคนดังเลยดิ
อ่า เจอคนดัง นี่เดี๋ยวหน้าเราก็จะไปอยู่ที่ YouTube นะ
สิครับ
บ๊ายบาย
ก็ถือพี่ซื้อ
เห็นไหมพอแล้วเออโอเคแอปทีนี้แอปแอป
อ่าเราก็จะมาหลบมุม ดื่มชาดื่มกาแฟกันที่บริเวณนี้นะครับ อ่า เดินมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ใกล้แล้วสำหรับถึงจุดต่อไป ขอพรกันได้นะครับ เดินมาจุดนี้ก็จะยาวนิดนึง แต่ว่าก็มีธรรมชาติที่สวยงามของที่นี่นะครับ ถึงแล้วสำหรับจุดนี้นะครับ ครับ และตอนนี้เราก็อยู่จุดสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับวัดถ้ำผาแด่นนั่นก็คือจุดที่เรียกว่าพญาเต่าภูผาแด่นมหาโพธิสัตว์นะครับ ซึ่งใครที่มีเรื่องราวในใจหรือว่ามีอุปสรรคในชีวิตนะครับ ก็สามารถมากระซิบบอกข้างหูได้ที่พญาเต่าภูผาแด่นนะครับ มหาโพธิสัตว์ได้นะครับ ซึ่งใครที่พบเรื่องราวอะไรที่ไม่สมหวัง หรือว่าอยากจะขอพรให้ตัวเองเป็นมีสิริมงคลในชีวิตนะครับ ก็มากระซิบผ่านหูขององค์ พญาเต่าภูผาแด่นได้นะครับ อืม ธรรมชาติร่มรื่นนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับแหล่งท่องเที่ยวของวัดถ้ำภูผาแด่นนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ ใครที่ผ่านมาจังหวัดสกลนครก็อย่าลืมแวะขึ้นมากราบสักการะเพื่อเป็นสิริมงคล แล้วก็เยี่ยมชมความสวยงามของธรรมชาติที่วัดถ้ำภูผาแด่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมซันพัชรกิติสิริวัฒนกุลนะครับ ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเพจของพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมนะครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย